สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับก็เรียบร้อยนะฮะเมื่อวานนี้ตลาดทุน แล้วเราพูดก่อน
ฮะ
ก็จากเช้านี่ตอบตอบรับครม.ชุดใหม่
อ่า
บวกไปประมาณเกือบเกือบสิบจุดนะ
โห
สุดท้ายเหลือสามจุด
ฮ่าฮ่าฮ่าฮะ
อ่า
โดนลากไป
ก็ก็ ไม่ไม่ก็จะเป็นอย่างนี้ทุกวันนะฮะมันเหมือนว่าปลายแถวอะ
ฮะ เข้าเร็วออกเร็วอ่ะ
ไม่มันปลาย คนก็สารภาพบาปบ้างคนทำกำไรบ้างช่วงบ่ายเล่นเช้าซื้อเช้าขายบ่าย
ก็ใช่สิ
ฮะ
ดีไม่ชื่อเช้าไม่เชื่อซื้อเช้าขายสาย
แต่โดยรวมแล้วก็เป็นสีเขียวก็แสดงว่ายังตอบรับครม.
ข้าวบ่ายขายเย็น อ่า อืม
ชุดใหม่อยู่
อ๋อฮะ
ยังยังเรียกว่ายังมีความคาดหวัง
คิดว่าแมงเม่าจะมีพลังเพียงพอที่จะ
โอ้ไม่ไม่เมื่อวานนี้ฝรั่งนะฮะต่างชาติเข้ามาซื้อ
เหรอ
หนึ่งพันห้าร้อยห้า ล้านบาทก็เป็นสัญญาณที่ดีเหมือนกัน
ลากแมงเม่าข้างไหนป่ะให้ขึ้นไปป่ะ
ไม่รู้ว่าแมงเม่าขายแล้ว
ฮะ
แมงเม่าบอกราคานี้ไม่สู้แล้ว
ฝรั่งเข้ามาเข้ามาเพราะอะไรฝรั่งฮะ
ก็เขาเชื่อเขาก็คาดกันว่าเนี่ยจะน่าจะมีความเชื่อมั่นนะกับรัฐบาลชุดใหม่นะฮะมองโลกในแง่ดีขึ้นนะ
ฝรั่งฝรั่ง เออ อ่า
แนวโน้มสถานการณ์ต่างๆโดยรวมเนี่ย
เออ
ของประเทศไทยดีขึ้น
มั่นคงดีไม่มีเอ่อการก่อกวนเรื่องการเมืองเสถียรภาพมีบ้างไหมนะฮะ
นะฮะ ไม่ไม่ไม่ สงบแต่ไม่ราบคาบ มันไม่ไม่ สงบเรียบร้อยได้แต่ว่าสงบราบคาบเนี่ยไม่ได้
ดูมันราบรื่นใช่ไหมดูมันราบรื่นแต่ไม่ราบคาบ
มัน มันยังมีอยู่โผล่มานะฮะแล้ววันนี้ก็จะมีเรื่องของ
เออเออใช่
ช่องแดง เพรสทีวีนะจากดี
อ่า
ดี เอ็น นะฮะ
อ่า
มาเป็นเพรสทีวีก็จะมีหน้าเดิมๆผมไม่รู้เขาออกมาพูดอะไรอีกนะ เมื่อนำโดยธิดาแดงตู่เต้นอะไรพวกนี้นะ
โอ้ ดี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 
หมอเหวง
ดี
อืม
ดีดี ไม่งั้นไม่งั้นชีวิต
ก็ ก็ก็เราจะจะจะ จะจะคอยดูแต่ไม่ตามดูนะ
คือในโลกนี้มันต้องมีทั้งคนดีและคนเลวใช่ป่ะ
ว่าแต่มันไม่ไม่จำเป็นไม่จำเป็น
ฮะ
มีคนเดียวอย่างเดียวก็ได้ไม่ต้องจำเป็นต้องมีคนเลวแล้ว
มันไม่มี มันโลกของยูโทเปียโลกพระศรีอานไม่มีหรอกมามันต้องมีตัวเลวบ้างสิ
มัน มันมันไม่ไม่มัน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 เป็นธรรมชาติก็คือว่า
ฮะ
เวลาเนี่ยคนเนี่ยนะที่จะทำดีเนี่ยมันเหนื่อยนะมันเจ็บปวดนะมันกดดันนะ
อ๋อแน่นอนแน่นอนแน่นอน
ฮะคราวนี้ไอ้คนที่มันชั่วเหมือนกับคนที่ไม่ทำงานแล้วไปปล้นเขากินเนี่ย
อ่าใช่
อ่าแบบนี้ง่ายนะคนไปทำงานก็จะได้รับเงินเดือนเดือนนึงนะ
เอางี้ดีกว่าว่าคนทำงานโดยสุจริตจะเหนื่อยมากคนที่โกงสองเท่าสามเท่าอ่ะ
ครับ
ใช่ไหม
แรงกดดันก็เยอะนะกดดันทางด้านจิตใจกว่าจะเป็นคนดีได้นะ
เออ ใช่โอ้
มันถึงบอกว่าจริงๆเนี่ยมัน คนมันดีได้แต่มันไม่รักดีกันเท่านั้นเอง
ใช่ เอา เอาเงินมากองให้สิบล้านบอกคุณต้องเป็นคนชั่วอย่างนี้นะ
อ่า
ทนต้องนะ
ครับ
คุณต้องเป็นขี้ข้าคนชั่วนะนี่ฮะ
อ่า แล้วก็
ถ้าชนเย้ายวนได้ก็ต้องทนทนได้
อ่า อ่าแล้วก็จะมีเรื่องนะฮะที่ ตอนนี้ก็ทะลุ ห้าพัน แล้วนะก็คง หกพัน กว่ารายวันนี้วันสุดท้ายนะสปช
โอ
อื้ ม
ทีนี้ก็ เราผมเรา
มีมีมีชื่อคนที่น่าสนใจก็วันนี้เราต้องคุยกันนะฮะสโมสรสมาคมสโมสรพนักงานการทางพิเศษแห่งประเทศไทย
อ่า ไม่อายบ้างเหรอ
ฮะ
อายบ้างไหมรู้สึกอายบ้างไหม
ฮะ ผมบอกไอ้
ใคร
ที่นี่นะถ้ามันเป็นสินค้าที่ไม่จำเป็นนะฮะ
ใครใครเป็นนายกใครเป็นนายกสโมสรนี้
อืม
แล้วใครเป็นคณะบอร์ดสโมสรนี้นะ
อืม
อายบ้างหรือเปล่า
เออเดี๋ยวเราคุยกันเดี๋ยวเราคุยกันนะเดี๋ยวเราคุยกันเรื่องกับสนุกเอ่อมันไม่เท่านั้นนะเอาเอาเข้าๆนะ
นะ เออ
คือ บางทีคนเนี่ยหน้าด้านสังคมเนี่ยเยอะแยะนะเช่นผมมาสมัครงานผมขอฝากตัวไปนี่นั่นนะนะ
เออ
คนขับนะขอขอตามพี่ไปรับใช้เรื่องต่างๆนะฮะ
อ่า อ่า
มันก็คนหน้าด้านเนี่ยมันมันไม่เป็นไรหรอกแต่ว่ามันสนมันสำคัญอยู่ที่ว่า
เขาเขา
คุณโสพลจะรับไหม
เขาเชื่อมั่นว่าคนความหน้าด้านชนะทุกสิ่งทุกอย่างได้หน้าด้านที่ครองโลก
ไม่ไม่ไม่มันมันมันไม่อยู่มันมันอยู่ที่คุณโสพลจะรับมันไหมอ้าวรู้ว่าคนนี้ไม่ดีแล้วไอ้นี่มันโอ้เละเทะนะ
อ่า คือคือสมาคมที่ว่าเนี่ยเดี๋ยวเรามาคุยหน่อยว่าเอ้ยคุณคุณฮะ
อ้าวก็คุยด้วยอ่ะ ได้ ได้แล้ว
มันมีคำว่ามันเหมือนกันคือว่าพิเศษกันเอง
ครับ
การทางพิเศษกับสืบสวนคดีพิเศษ
อ่า นอกนั้นก็จะไม่มีนะอะไรนะฮะ
นะแล้วไม่มีอะไรพิเศษเลย
ก็มี มีสามเดือนนี้ก็
แล้วนี่เป็นเศษนี่เป็นเศษเฉยๆ
คส ฮะ
รวมกันแล้วเป็นเศษ
ฮะคสชสามเดือนไปก็ใช้งบไป สามแสนกว่า
สามสิบกว่าล้าน
อ่าแต่ก็มี
เฉพาะข้าวก็แสนล้านไปแล้ว
เออใช่ข้าว
ข้าวอย่างที่ไปช่วยยิ่งลักษณ์ให้หลุดมาเอ้ยไม่ใช่ไปช่วยยิ่งลักษณ์ให้พ้นจากชาวนามาไล่ลุมเล่นงานเอานะ
ฮะ เอ
เอ่
อไม่ไม่ใช่ก็ไปเป็นการให้
อ ฮะ ไปช่วยชาวนา
ไปให้ของขวัญ
อ่าช่วยชาวนาอ่า
ช่วยชาวนาก็เรียกว่า
อ่า
สร้าง ทำเรื่องดีๆนะให้ให้ก็
เออใช่ใช่ ช่วยชาวนาพ้นทุกข์
เรียก พ้นทุกข์ปลดทุกข์ไปนะส่วนไอ้ของใหม่ไม่ต้องพูดถึงเพราะว่าไม่ไม่ทำ
อืม เออ ไม่ทำ
นะ แล้วก็ มีเรื่องทองเมื่อคืนนี้ขึ้นมาหลายเหรียญน้ำมันนี่น่ากลัวนะฮะจะเก้าสิบเจ็ดเหรียญต่อบาร์เรลนะ
อืม
นะลงไปถึงเก้าสิบสองใช่ไหมรอบนี้
อืมอ่า
ตอนนี้ขึ้นมาเก้าสิบเจ็ดแล้วนะ
อ่า
ผมกลัวว่าไอ้ที่เราเรา
ลดลงไปมันมานี่จะเด้งกลับมาใช่ไหม
<laughs> มันจะกลับมาคราวนี้นะฮะพวกเบนซินก็ว่าไปตระกูลเบนซินผมดีเซลเนี่ยเขาไม่เกินสามสิบบาทอยู่แล้ว
เออ เออนี่ผมก็นี่นะ
นะเพดานอยู่ตรงนี้
พอมีความสุขคือความสุขไม่ชั่ววูบชั่ววูบก็จะโดนกระชากกลับไปซะแล้ว
แต่ว่าราคาน้ำมันที่จะกลับมาเป็นขาขึ้นเนี่ยนะ
อ่า
ยังไม่เท่าไหร่นะ
อืม
มันจะเรื่อง ปัญหาผลกระทบ ทางด้านเศรษฐกิจอะไร
อ่า
อ่ามันจะตามมานะถ้าราคาราคาน้ำมันแพงๆเพราะเรายังต้องซื้อน้ำมัน นำเข้ามาผลาญกันวันหนึ่งประมาณเป็นร้อยร้อยล้านลิตรนะ
อืม อืม
ทั่วประเทศเลยนะครับ ส่วนต่างประเทศตอนนี้ก็อาจจะทำให้โลกสั่นไหวขึ้นมา
อ่า
เพราะผู้นำยูเครนประกาศ
ยูเครน บอก
นะ
อาจจะนองเลือดนะ เลือดจะนองท้องช้างเหรอ
แต่ระดับพัน
ยูเครนไม่มีช้างอะ
ระดับพันนะ
ระดับพันกระจอกมากโถ่เอ้ย ฮะ มอระดับพันนี่เอาแค่ไซโคลนไปบังกลาเทศดีก็สองหมื่นแล้ว
คือคือแค่ว่า ฮะเอ่อก็บางทีนี่ก็งานเดียวก็เป็นร้อยชีวิตเหมือนกันนะ
เออ
ที่อิรักนะ
อืม
พลีชีพ
ยี่สิบเจ็ดรายวันก่อนนี่นะฮะโตมเดียว
โอ้เคยเคยเคยไปเกือบร้อยเหมือนกันนะ
อืม
สองลูกติดติดกันอย่างเงี้ย
วันเดียวก็เยอะนะ
อ่าอ่างั้นคราวนี้คราวนี้จะรบกันกับรัสเซียเนี่ยนะฮะจะสู้กันแบบมหาสงครามนะ
ถ้ารวมกันแต่ละวันนะ มันไม่ไหวไม่ใช่มาหาหรอก ไม่มีทางมาหาได้เลย <laughs> ยูเครนเป็นแค่เคยเป็นอดีตเป็นรัฐหนึ่งของโซเวียตยูเนียนใช่ไหม
ฮะ
สหภาพโซเวียตตอนหลังก็แตกตัวกันไปเป็นเบลารุสเป็นมอลโดวาเป็นยูเครนเป็นอะไรก็แล้วแต่ ตอนหลังก็โดนเขมือบไครเมียเรียบร้อยแล้วใช่ไหมแต่ไม่เมียใครนะไครเมียแต่ว่าเหลือยูเครนก็ทำเป็นเขาว่าหมูน้อยธรรมดาตอนทำเป็นเสียงร้องอุดอาดอุดอาดทำเป็นเสียงราชสีห์
ครับ ครับ ฮะ
ปูตินหึ่มเดี๋ยวก็
<laughs> แต่แต่ก็ทำให้มันเกิดความสั่นไหว
โอบามายังไม่กล้าเลยโอบามายังเงียบเลย
อืม
โอบามานี่ว่าถ้าเป็นนี่ก็เหมือนว่า เต็มกางเกงแล้วเออเต็มกางเกงแล้วเพราะว่าเจอทั้ง ไอ เอส นะ
อืม
เจอทั้งอัฟกานิสถาน นี่
ฮะ
เจอยูเครน
ครับก็ดีนะฮะ
เอาไม่อยู่เอาไม่อยู่
ดีดีนะ
อืม
ที่ที่เขา ไม่มีโอกาสลงเลือกตั้งอีกนะแล้วสมัครอีกนะ
อืม
ถ้ารอบสองนี่เราลงมาก็ถ้ามีถ้าลงอีกนะ
โอ
นี่ถ้าเป็นครั้งแรกสมัยที่สองนี่คงไม่ได้เลยนะ
้ อืม
ตกวูบเลยไหมคะแนนเสียง
อืมอืม โหนี่
นะ
ล่าสุดขึ้นข่าวเข้ามาว่าจีนประกาศจับมือกับรัสเซียสร้างท่อก๊าซยาว
อ้าว
สี่พัน กิโลในไซบีเรีย ชี้มูลค่าโครงการทะลุ หนึ่งจุดห้า แสนล้านนะ
ดอลลาร์นะหรือหยวน
ประกาศเลยประกาศเลยบอกเนี่ยตอกย้ำว่าสายสัมพันธ์อย่างนี้อย่างนี้ ฉะนั้นใครจะแหยมว่าถ้าถ้าหากรัสเซียกับจีนจับมือแล้วนี่ใครอย่าแหยมนะ
ถ้า <laughs> โอ้โห
นะ เดี๋ยวก่อนกี่ล้านเอ่อ
ทั้ง
นี่ก็ประมาณห้าพัน ห้าพันล้านดอลลาร์สหรัฐก็นี่แหละแสนแสนห้าหมื่น
อ๋อโหสี่
เก้าพันล้านบาท
สี่สี่พัน
ห้าพันล้านดอลลาร์
เหรอ
ก็โอเคสี่พันกิโลอ่ะ
โอ้โห
จาก เชียงรายไปสุไหงโกลกแล้วก็เด้งกลับไปที่เชียงรายอย่างเดิม
ฮะ ไม่อยากจะไปก่อสร้างนะ
นะเป็น subcontract เหรอ
อยากจะไปก่อสร้าง ไม่ไม่อยากจะไปเป็นพนักงาน วางท่อมันจะได้เที่ยวด้วยไง
ปะโทคุณจะไปเห็นในไซบีเรียคุณจะไปดูอะไรล่ะฮะ
ก็ดู
กวางยังไม่มีเลยคุณจะดูแค่ต้นสนแล้วก็ก็อาจจะมีไอ้อะไรป่าหญ้ามอสพวกทุนดราพวกอะไรพวกนี้ไงจะไปไหวได้ไงแล้วหิมะ
อืม
ฮะหน้าหน้าร้อนเขาเท่าไหร่ยี่สิบองศามันเท่าไหร่น้อยกว่านี้อ่ะ ไซบีเรียเป็นที่อยู่ของพวกที่เขาสตาลินเอาพวกไปอยู่ที่กูลักไงกูลักนะพวกนักโทษการเมืองไปขังอยู่อะ
อ่าฮะ ฮะ อืม ครับ
ยี่สิบล้านคนตายไปอื้อซ่าเลย
ครับ
ฮะ
อืม อ้าวก็โดยรวมนะฮะก่อนที่จะเข้า
อืม
รายละเอียดนี้นะก็ประชาสัมพันธ์นะครับย้ำกันอีกครั้งหนึ่งท่านที่จะรับชม ช่อง News One นะฮะ ช่วยช่วยบอกต่อๆกันนะฮะว่าต้องรับสัญญาณของ ไอ พี เอ็ม นะฮะที่มีสัญลักษณ์ โอ ที เอ ที่กล่อง นะก็ติดต่อสอบถามรายละเอียดได้เพิ่มเติมที่ฝ่ายประชาสัมพันธ์ News One ฮะโทร ศูนย์ สอง หก สอง เก้า สอง เก้า สี่ แปด
อืม
ท่านที่ชมอยู่ช่วยกระจายข่าวไปสู่เพื่อนนะฮะหรือก็
อืม
ไอ พี เอ็ม นะครับโทร ศูนย์ สอง สอง สี่ ห้า เก้า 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 นะฮะระบบอื่นกำลังดำเนินการอยู่นะฮะ
อืม
เพื่อให้สามารถเนี่ยดูได้ครอบคลุมได้มากขึ้นนะแล้วก็มาหลักสูตรล้างพิษตับคนเมืองหน่อยรุ่นที่ ยี่สิบสี่ นะฮะก็ช่วยฝ่าวิกฤต เอส ที วี ที่โรงแรมฟอรัมพาร์คสาทรกรุงเทพนะฮะ
อืม
รุ่นละ เพียง ห้าสิบ ท่านนะฮะ ก็อบรมล้างพิษตับรุ่นที่ ยี่สิบสี่ เดือนกันยายนฮะวันปฐมนิเทศวันอาทิตย์ที่ เจ็ด นะครับแล้วก็วันอบรมวันเสาร์ที่ สิบสาม อาทิตย์ที่ สิบสี่ กันยายนนี้สมัครได้ตั้งแต่นี้ถึง หก กันยา ก็ ที่ เอส ที วี Shop บ้านเจ้าพระยานะครับ ก็ นี่รายละเอียดนะฮะใครจะสนใจเข้ามาร่วม เชิญเลยนะฮะ
อืม
แล้วก็ศูนย์ดูแลสุขภาพแบบองค์รวมธัญสมุยเกาะสมุยร่วมฝ่าวิกฤตกับ เอส ที วี ด้วยนะฮะจากหลักสูตรดูแลสุขภาพล้างพิษตับฝ่าวิกฤต เอส ที วี หลักสูตรที่ผู้ถึงบุญและบุญถึง ที่ ที่จะมีโอกาสได้ทำนะฮะ
อ่า ผมจะต้องไปสักครั้งนะที่ ธัญสมุยนี่แหละ
ครับ โอ้โหนี่งาน
เห็นคุณกอเขาชวนไปเรื่อยนะ
งานใหญ่นะฮะ
แล้วที่พักเนี่ยนะ ไม่ธัญสมุยนะ ซีสเคปเขาบอกเป็นสุดยอดของ สถานที่พักเป็นโรงแรมเป็นบังกะโลสวยมากใน
อืม อืม
ภูเก็ตในเนี่ยสมุยนี่แหละ
ครับนี่เขาจัดกันนะฮะห้าวัน อ่ารวมเวลาห้าคืนหกวันนะฮะ ระหว่างวันที่ยี่สิบถึงยี่สิบห้ากันยายนนี้นะครับค่าใช้จ่ายท่านละ หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย บาทนะฮะ ก็นี่ไม่รวมค่าเดินทางนะถ้าจะไปยังไงก็ได้ไปให้ถึง
ก็ถูกอะถ้าถ้าคิดว่าคุณต้องไปนอนให้น้ำเกลือหรือให้เอ่อฮะในห้อง ไอซี
อืม
ยู นะ ถ้า <laughs> หากว่าสุขภาพโทรมถึงขนาดนั้นนะไปไป
ครับ
ยกเครื่องร่างกาย
โห
แค่คืนเดียวก็หมดแล้ว
ห้าคืนหกวันนะ
อันนี้ก็โอเคไปไปไปเพื่อฟื้นฟูสุขภาพ
น่าดูฮะ ติดต่อคุณกอบ
ทวงทวงคืนนะทวงคืนความสมบูรณ์ร่างกาย
ติดต่อคุณกอบนะฮะศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า แปด สี่ หก สอง ห้า หก แล้วคุณกลนะฮะศูนย์ แปด เจ็ด หก ห้า เก้า หนึ่ง ห้า สี่ สี่ คุณนุ้ยนะฮะ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า สาม เจ็ด สาม เจ็ด แปด แปด นะฮะ ถ้าจะจองตั๋วเครื่องบินและรับส่งที่สนามบินก็โทร ศูนย์ เจ็ด เจ็ด สี่ สองสี่
อืม
สอง ห้า เจ็ด เก้า ศูนย์ เจ็ด เจ็ด สี่ สอง สี่ สอง หก ห้า
กลัวกลัว
อ่าคราวนี้ก็เป็นรายการเฉพาะรายการแล้วนะฮะ
ครับ
หรือจะรายการอื่นด้วยก็ได้
อืม
อ่าอีกสักหน่อยเราจะมีผู้สนับสนุนรายการเข้ามานะรายการเราอ่ะเออสองรายเนี่ยติดต่อมาแล้ว
จริงอ่ะ เหรอ เหรอ
และท่านที่ท่านที่จะสนใจเข้ามาโฆษณาในรายการเรานะหรือรายการอื่นๆของ
สองเยอะ
News One เนี่ย ก็ติดต่อเข้ามาได้เลย
สองรายเฉพาะรายการนี้เหรอ
เฉพาะรายการนี้
รายการนี้ดึงมา
ดึงมาดึงมาเดี๋ยวก็จะมีเพิ่มขึ้น
เหรอ
นะใครสนใจก็เข้ามาราคานี่ก็ย่อมเยาเนี่ย
เหรอ
ตัวตีตั๋วใหม่ๆก็ตีตั๋วเบบี้ <laughs> เอาพูดตรงๆอย่าไปพูดแม่เราเอากันเองกันเองก็น้ำใจนะฮะ
นาทีละกี่ล้าน เรตติ้ง เรตติ้งสู้สู้
คือคือถือว่าเป็นผู้ร่วมบุกบุกเบิก
อ๋อ
กับเรานะฮะ
อืม
ก็มา อัตราที่เป็นราคาพิเศษ
เออไม่ใช่ขนาดพวก
นะฮะ รวมทั้งรายการอื่นๆด้วย
สู้พวกสีน้อยสีมากไม่ได้อัตราคนละคนละอย่างกันใช่ไหม
อ่าคนละอย่างแต่ว่าอนาคตก็ไม่แน่นะเพราะคุณภาพคน
อืม
ที่พัฒนามีการศึกษานะสนใจคนที่จะพูดตรงไปตรงมา ไม่กระล่อน
เออ ยุคนี้หายากใช่ไหม
อืมข้างหน้าจอกับหลังจอเนี่ยเป็นคนคนเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยนะ <laughs> อ่ามันมันหายากนะ
อ่า
อ้าวเราไปดูเรื่องครม.นะฮะเมื่อวานนี้ตลาดหุ้นก็ตอบรับมา สามจุดกว่า
เออ
โดยมีสัญญาณความเคลื่อนไหวที่ดีหน่อยนักลงทุนต่างประเทศเนี่ยเข้ามากลับเข้ามานะก่อนหน้าก็ซื้อขายเล็กๆน้อยๆขายบ้าง
เขาไม่กลัวนี่เหรอเขาไม่กล้าโอ้นี่มัน อะไรนะกฎอัยการศึก martial law I no go I no go
ไม่ก็จะมีกองทุนกลุ่มหนึ่งที่เขาจะไม่ลงทุนในประเทศที่ที่มีมีเรื่องของกฎอัยการศึกนี่นะฮะ
ฮะ อ๋ออ๋ออ๋อ อืม อืม อ่า
ก็ก็เว้นไปแต่ว่าส่วนอื่นๆนี่ฮะ นักลงทุนทั่วโลกเนี่ยทุกคนเหมือนกัน
เงินเงิน
อะไรที่มันเป็นโอกาส
เงิน คือลงทุนโดยตรงไม่ได้ก็อ้อมไป
อ่า
ใช้กองทุนอีกอีกอีกประเทศหนึ่ง
ฮะ
ไปลงในนี้ใช่ไหมสมมติว่าอเมริกาไม่กล้ามาไม่ไม่ยอมมาใช่ไหมเอากองทุนที่ไปจดทะเบียนในพวกในนู่นนะเกาะเกาะทั้งหลายแหล่
ครับ ครับ อืม
ฮะเกาะปตทเกาะอะไร เกาะเกาะเคแมนนะ
เคแมน อืม
พวก อะไร พวกนอกนอกไอ้เคไอ้นี่พวกคิงสตันพวกไอ้ แคริบเบียนอ่ะ ฮะแหล่งฟอกเงินทั้งหลายแหล่นี่ในสิงคโปร์ก็มาสิงคโปร์ก็มา
อืม
โอ้ฮะ
ครับ
อ่ะ
ก็นี่ถือว่าถือว่าเป็นเป็นสัญญาณที่ดีนะอ่า
อืม
เล็กๆกันนะเพราะว่า ก่อนหน้านี้แล้วตลาดหุ้นก็ตอบรับมาพอสมควรแล้ว
ครับ
ดังนั้นเนี่ยต่อไปนี้นะฮะเห็นว่าจะเร่งนะฮะเร่งที่จะจัดตั้งครม.ที่ที่คงจบนะ นะเข้าเฝ้าถวายสัตย์
น่าจะวันนี้นะ
นะ
น่าจะวันนี้
ก็เป็นข่าวเป็นข่าวมา
น่าจะวันนี้
น่าจะวันนี้คือเขาอยากทำงานเร็วนะ
อืม
ประชาชนก็อยากเห็นทำงานเร็วเหมือนกันเพราะอยากจะสัมภาษณ์นโยบายของแต่ละกระทรวงนะ
ใช่ อ่า
รัฐมนตรีแต่ละคนก็ยังให้สัมภาษณ์ไม่ไม่ได้เต็มปากเต็มคำ
อืม มีเวลาแค่หนึ่งปีนะ
ฮะ
ตามตามที่ประกาศไว้ก่อนแต่ว่าคงจะนานกว่านั้นอ่ะสี่ปีอะผมว่า
ก็อันนี้มันอยู่ที่ว่า ผลงานเป็นยังไง
เออ
ถ้าผลงานดีนะฮะ
ชาวบ้านชอบใจ อยู่ไปเถอะ
ไม่ต้องเลือกตั้งก็ยังได้เลย
ชั่วฟ้าดินสลาย ชั่วฟ้าดินสลายอยู่ไปเถอะ
อ้าวยังไม่เอาใช่ไหม
อืม
ไม่ต้องเลือกตั้งยังได้เลย
เห็นเมื่อวัน เมื่อวานนี้นัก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 การเมืองกากาของพรรค พรรคชั่วร้ายที่เคยทำลายบ้านเมืองเอามาพูดทำนองว่าเออเอาข้าราชการมาเยอะ จะบริหารประเทศเป็นเลอ
อืม
ห่างไกลจากประชาชนสินักการเมืองมันคลุกคลี
เฮ้ยมันยังกล้าออกมาวิพากษ์วิจารณ์เนี่ย
มันก็เห่าตามสภาพมันนั่นแหละ
อ๋ออ๋อเออ
แต่หารู้ว่าไอ้ไอ้พรรคมันเนี่ยนะ
อืม
เอาอดีตข้าราชการมาเป็นหัวหน้าพรรคก็มีเอามาเป็นนายกก็มี
อืม อืม
ตอนนี้ลี้ภัยไปอยู่ไอ้
อืม
กับลูกชาย ฮะไปตั้งเสรีเสรีอะไรนู่นน่ะเสรีเถื่อนต่างประเทศก็มีนักข้าราชการตัวเป้งๆแล้วนั่นน่ะไอ้ตัวนั่นนะ
อืม อ่า ไร้สาระเลยก็ก็คือพวกนี้
เออ
พวกนี้ยังอยู่ในโลกของความฝันน่ะ
ไม่ไหวอ่ะ
มันก็ยังฝันจินตนาการว่าเดี๋ยวจะต้องกลับมาเดี๋ยวจะกลับมายิ่งใหญ่เพราะเขาเคยกลับมาได้ไง
เออ อ่า
อ่าก็คิดว่าคราวนี้จะได้กลับมานะ
โอ้ยอย่า
ผมว่าไปแล้วไปรับ
มีแต่ทำให้คนอื่นต้องไปอีกไปข้างนอกอีก
ฮะ
อืม
ก็ไหนๆก็มาพูดถึงนั่นแล้วนะฮะแต่ว่าพวกนี้ก็มันก็คือ
เออ
ปากอะมัน มันอยู่ไม่สุขอะ
อืม
อ่าแล้วก็เคยชินกับการเห่าหอนแล้วก็คิดว่าจะปลุกกระแสสังคมได้นะไม่มีแล้ว
เออ
และไอ้ที่บอกว่าโผล่หน้าไปนะคล้องพวงมาลัยให้ดอกไม้ให้กำลังใจเจ้าเจ้าอ๋อยนะ
อืม
เวลาไป ต้องไป สู้ความ เรื่องไม่รายงานตัวเลยนะฮะ
เออ
จตุรนต์ฉายแสงเนี่ย
ฉัน
ผมว่าไอ้พวกจ้างๆมาทั้งนั้นน่ะ
ฉะนั้นนักการเมืองที่มาออกมาส่งเสียงร้องคร่ำครวญโหยหวนนะเพียงแต่ว่า อยากจะให้ประชาชนได้ยินเสียงฟังว่าพวกผมยังอยู่นะครับ
ครับ
รอที่สร้างความชั่วร้ายให้บ้านเมืองอีกรอบหนึ่งนะครับ
อ่า
นะ เราต้องไม่ให้พวกนี้กลับมา
ก็ เสียเสียเสียดายนะฮะที่ก็ก็ไม่รู้นะนี่นี่ไปนั่งคิดดูนะฮะถึง ถึงพลเอกประยุทธ์นะเขาเดินนโยบายปรองดองก็
ครับ
ขอให้ เขาจะคิดจะมองโลกในแง่โลกโลกสวยนะ
อืม
ว่าเฮ้ยไม่เป็นไรคนรุ่นนี้นะไม่ให้มันเลิกความขัดแย้งแล้วปลูกฝัง เรียกว่าค่านิยมที่ดีสำหรับคนรุ่นใหม่ไอ้คนรุ่นนี้เนี่ยบางคนมันจะเจ็บปวดบ้างคนดีเจ็บปวดคนชั่วลอยนวลก็ช่างมันนะแต่ขอให้ให้ให้สิ่งที่คิดไว้เนี่ยประสบความสำเร็จนะและไอ้คนชั่วเนี่ยอย่าให้มันเข้าออกมามีบทบาท
อ่า อืม ก็บอกว่า
ทางสังคมมากนัก
บอสีทนได้แต่คนดีทนไม่ได้เนี่ย
เออคือตอนนี้เนี่ยคน ก็เพื่อเพื่อนโยบายปรองดองนะคนดีก็เจ็บปวด
อืม
คนชั่วก็ลอยนวลไป
ใช่
นะฮะ สุดท้ายแล้วเนี่ยนะนโยบาย ปรองดอง จะนำบ้านเมืองกลับมาสู่ความสงบร่มเย็น
ถาวร
ตามคำมั่นสัญญาได้หรือไม่
อืม อ่า
ก็ช่วยชีวิตเรายังเห็นนะเพราะว่า <laughs> ใช้เวลาไม่กี่ปีนี่
ใช่
ไม่นานเกินไปเนี่ยเออ
ไม่นานไป อีกสองสามปีนี่แหละ
อืม
ผมไม่ว่าไม่เกินสามปี หรือสองปีแค่นั้นเอง
อ่า ไม่ไม่ผมว่าปีเดียว
ฮะ
<laughs> ปีเดียวก็พอพอ
ผมมองโลกสวยบ้างสิ
ไม่ไม่ปีเดียวก็พอเห็นอะไร
ช่วงนี้
อะไรเป็นอะไรแล้วนะ
เออ
อ่า
ผมต้องมองโลกสวยบ้างก็มีมีความหวังเออมันอาจจะ ถ้ากดหนักๆเข้านะก็อาจจะอยู่ได้นานหน่อยหมายว่าไอ้พวกที่อยู่ซุ่มๆอยู่อาจจะไม่ยอมโผล่หัวตอนนี้ใช่ไหมแต่ถ้าหากว่าไปทำอะไรที่ผิดพลาดเสียท่า คราวนี้ก็โผล่มาได้เลยใช่ไหม
อ๋อ ครับครับ
ลุมอัดเลย
คือคือ คือ เชื้อชั่วมันตายยากอ่ะ
อืม ใช่
<laughs> เอามาไหนๆก็พูดเรื่องนี้แล้วนะฮะเอาช่องเพจทีวีนะประชาสัมพันธ์ให้ของเสื้อแดงนะฮะ ก็มี Facebook ออกมาบอกว่านี่นะฮะ พวกดาราหน้าจอนะฮะพวกขี้โม้พวกอหังการ
เนี่ยพวกนกแสกเนี่ยเหรอ
ฮะก็จะกลับมาจัดรายการนะครับ
อ๋อ
ในในช่องเพจทีวีของช่องแดงโดยเฉพาะ
คือช่องพวกนี้เขาไม่ไม่มีทีมสื่อผู้สื่อข่าวเขาไม่เป็นช่องสื่อนี่
อืม
เขามีแต่พวกคอมเมนต์พวกนี้มันนั่งจ้อไม่สื่อต้องมีองค์กรอย่างที่ว่ามีทีมข่าวมีรถนั่นนี่โน่นไปทำข่าวปกตินะรายงานข่าวให้ประชาชนรับทราบ
อืม
ไม่ใช่เอาพวกตัว ตัวทั้งหลายแหละที่สังคมชิงชังรังเกียจนะมีว่าด่างพร้อย
อืม
มานั่ง พูดกันเลอะเทอะ อุดมการณ์ต่างๆนานาบ้าๆบอ
คือแก๊งเผาบ้านเผาเมืองเนี่ย
ๆเออ
กลับมาหมดนะ
อ่า
อ่าจะจะกลับออกมาหมดนะฮะ
อืม
ก็รอรอดูรอดูรอดูว่าจะจะออกมาพูดอะไรยังไงนะฮะแต่คงพูดแบบเก่าไม่ได้แล้วนะ
ใช่ไม่ไม่
นะฮะ แล้วจะปลุกให้คนมาก็คงคงไม่ฟังแล้วล่ะ
เออ
แล้วที่สำคัญเนี่ยนะมันก็แหล่งทุนสนับสนุนจากไหนเนี่ย
ก็ลำบากว่าช่วงนี้เขาปรากฏอยู่จะมาเบิกเงินอะไรกันเล่าเอาเท่าที่มีอยู่เขาที่ให้ไปเยอะแล้วนี่มีแค่นั้นก็ว่าไปก่อนสิฮะ
อืม อืม
ไอ้เขาจะให้ไปล่าสุดท้ายนี่ก็ยังยังไม่ทันยังไม่ได้ใช้เลยไม่ใช่เหรอฮะที่เอามาก่อนที่วันยี่สิบพฤษภาคมอ่ะยังไม่ได้ใช้นี่เตรียมการไว้ตอนนั้น ก็เอานั่นไปใช้ก่อนนะ
เอ๊ะเขาจะตั้งช่องอยู่ที่ไหนเนี่ย
ก็เนี่ยที่เดิมเลย
จะ
อิมพีเรียล
ไอ อิมพีเรียลลาดพร้าว
อ่า
เหรอ
อิมพีเรียลรู้แล้วครับ
ค่าไฟจ่ายเขายังอ่ะ
ค่าไฟก็ต้องถามคุณสงครามอ่ะ
อ่า
ฮะสงครามกิรไพโรจน์
อ่า
ฮะ
ค่าไฟจ่ายการไฟฟ้าเขายังอ่ะ
อืม
อ่าก็อีกเรื่องนะฮะ อ่า อำนวยนิ่มมโน
ทำไมอ่ะ
ก็ประกาศนะฮะว่าสิ้นเดือนกันยายนเนี่ยคดีทางการเมืองในรอบสองปีที่ผ่านมาเนี่ย จะเสร็จสิ้นเนี่ยนะฮะเบ็ดเสร็จว่าจะฟ้องร้องออกหมายจับอะไรต่างๆเนี่ยทุกคดี
เขาทำคนเดียวเลยมีความรวดเร็วงั้นเลยเหรอ ขณะปปชทำเรื่องข้าวเนี่ยปปชทั้งคณะทำเรื่องข้าวนะ สองปียังโดนโวยวายว่าทำคดีเร็วเลย แล้วหน่วยนิ่มจะมีคนเกี่ยวโยงตั้งโอ้โหสองปีนี่ ทั้งสีแดงสีฟ้าสีเหลืองสีอะไรต่ออะไร
ทุกคดีต้องสรุปนะครับบอก
คนเป็นเยอะแยะไปหมดเลย คนชุมนุมเป็นหมื่นๆคนนี้ ก็สามารถรวบรวมคดีได้เสร็จที่เรียบร้อยอ่ะ
อ่าคือคดีเกี่ยวกับไอ้การลอบ ลอบกัดนะ
อ๋อ
อ่าคดีลอบกัดทั้งหมดเนี่ยนะ
ไอ้ข้อกระมังไม่เกี่ยวใช่ไหมข้อกระมังที่ร้องเพลงถึงสนามบิน
อ๋อไม่ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวใช่ไหม
อ่าอันอันนั้นขึ้นศาล เดือนธันวาคมนะ
โอ
อ่าผมต้องขึ้นไปด้วย
้ เขาคุณข้อกระมังเขาด้วย
ไม่ได้เคาะ <laughs> ขึ้นไปผมไปส่งเพื่อนที่สนามบิน นะ
<laughs> มีมีผู้พบเห็นนะ
แล้วพอเองเขา ไม่ไม่เพลินเขาก็เรียกไปขึ้นเวที
อ๋อ
ผมก็ขึ้นขึ้นไปอ่ะ
ใจอ่อนนะนะ
ไม่เขาเห็นเขาชุมนุมอะไรไปแล้วก็เออคึกคักแล้วก็ขึ้นว่า <laughs> ก็เลยโดนข้อกล่าวหาไปด้วย
คือคัก สักหน่อยสักหน่อย
<laughs> อ้าวส่วนก็ผมจะสนใจอยู่สองคดีนะที่ยังไม่มีการพูดถึงกันฮะ
ฮะ อืม เออ
คดีในเรื่องการลอบทำร้ายลอบกัดเนี่ยนะฮะพวกสุนัขลอบกัดเนี่ยทั้งหลายเนี่ยนะก็จะจะมีคดีที่รามคำแหงไม่มีการพูดถึงเลยและคดีสามศพสุดท้ายที่สี่แยกคอกวัว
เออใช่ใช่ ใช่ที่ข้อวัว
อย่างอื่นเนี่ยพอได้นั่นแล้วนะฮะ
อืม
ทำแบบว่าเป็นคดีแบบกลบเกลื่อนมั่งทำคดีแบบเสียไม่ได้แต่มันก็เป็นข่าว
เออ ใช่
นะแต่ว่าสองคดีนี้ยังเงียบอยู่เลย
เออเป็นเพราะอะไรหนอ
อ่า
คนทำเป็นอะไรเป็นกลุ่มกลุ่มพิเศษหรือเปล่า
อ๋อตอนหลังก็จับหมดนี่
ฮะ
ไม่เว้นเนี่ย
เออ
ก็แต่แต่สองสองรายนี้นะฮะสองสองคดีใหญ่ๆนี่นะ ก็ไม่มีการพูดถึงเลยนะ
ก็คดีโน่นไงคดีที่ รามคำแหงก็มีอะไรเลือดไม้เก่าไม้ใหม่แล้วนะที่ทหารเขาเรียกไปติวเข้มอยู่ช่วงหนึ่งไม่ใช่เหรอ
อืม ครับ
อ่าที่เขาพามา แล้วนักรบ อะไรนเรศวรอะไรทุกอย่างนะนักรบอะไรฮะ
อืม
แล้วจากนั้นก็เงียบหายไป ได้ข่าวบางคนก็หายไปเลยนะ คงหลบหลบหนีหลบหนีเขาหลบหนีแต่จนกระทั่งจะอยู่ไม่ได้
สาบสูญเลย แต่หลบหนีไปที่ไหนก็ไปนะอย่าไปเขมรนะ
ไปไม่ได้แล้วเพราะว่าเขาสั่งไว้แล้วว่าอย่ามาเตียบันบอกว่าไม่มีทางที่จะให้กลุ่มที่ต่อต้านคสชมาลงหลักปักฐานอยู่ที่กัมพูชาเพื่อต่อต้านรัฐบาลไทย
แล้วก็
นี่
และผู้นำก็พบกันแล้วไม่ใช่เหรอ
พบกันแล้ว ฮะ
อืม
ฮะคุณเอาปลากรอบมานี่เราเอาต้มยำกุ้งไป
อ่า อ่าใครจะเคลื่อนไหว ก็ที่อื่นนะมีหน้าต้องไปฟิลิปปินส์ไปนู่นไปนี่นะฮะอยู่เขมรไม่ได้แล้ว
<laughs> อยู่กับไม่ได้อยู่ไกลหน่อยนะ
อืม
ไม่อยู่ฟิลิปปินส์เป็นเกาะนี่มันไม่ไหวไม่สนุกเลย เจ็ดพันเกาะเลือกเกาะนึงมันแล้วมรสุมก็เยอะด้วยนะมันไปไหนมาไหนลำบากอ่ะ จราจรก็เหมือนบ้านเราแหละนะ
อืม
จิ๊บนี่ก็วิ่งแป้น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 แต่บ้านแต่เมืองผู้ภาษาก็ ลำบากอ่ะ
ครับก็อย่าอย่าเคลื่อนไหวอะไรมากที่ไปอยู่อะฮะ
อืม รู้ออกจากห้อง ไอ ซี ยู มายัง
ครับอ่าเดี๋ยว อ่าช่วงหน้านะ แหมเรื่องทาริส
นี่ยังไม่ไปไหนเลยจะ
ทาริส
ไปสิบโมงแล้วเหรอ
เออเดี๋ยวทาริสเนี่ยนะไม่ได้เลยไม่คุยถึงไม่ได้เลยนะ
เออ
คนอื่นๆยังไม่เท่าไหร่นะฮะเราพักกันสักครู่ครับ
ใช่